หรือรองชนะอันดับหนึ่งผมไม่รู้แต่ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะฮะถ้าผมจะประกาศผมขอประกาศ the winner ไปเลยนะครับ the winner ไปเลยนะครับ ทุกคนครับ เก็บไว้ในใจครับ 10 30 10 30 30 10 <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอเชิญดีกว่านะครับ
ค่ะขอเชิญค่ะผู้มอบรางวัลนะคะชนะเลิศสายสะพายค่ะทันตแพทย์หญิงทิตินันตะวันวงศ์ค่ะท่านภริยานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ผู้เชิญรางวัลค่ะคุณชนนิการสุพิทยาพรนางสาวเชียงใหม่ประจำปี
ครับ
2564 ค่ะ
ได้ เอาละครับตอนนี้ นี่เรากำลังบอกให้ผู้มอบเนี่ยรอจังหวะเตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าณเวลานี้
ตัวใช่ค่ะ
The winner กับนางสาวเชียงใหม่ ปี 2565 ครั้งที่ 89 นั้น คือ Ladies and gentlemen, right about now, we are very, very, very excited to announce you the most spectacular, the beautifulest, the prettiest, and the sexiest of Miss Chiang Mai 2022 is หมายเลข 30 ครับผม
คุณศรีรดาโลพลูโยนะคะหรือว่าน้องซีเวียค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
30 30 ยังแจ๋ว Let's go, let's go, let's go.
ขอเชิญผู้ มอบรางวัลนะ คะทันตแพทย์หญิงทิตินันตะวันวงศ์ค่ะท่านภริยานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และผู้เชิญรางวัลค่ะคุณชนนิการสุพิทยาพรค่ะนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ค่ะ ส่วนรางวัล
ขอเสียงดังๆหน่อย
ค่ะ และนั่นหมายความว่าหมายเลขที่
หมายเลขที่
10นะคะ
10 นะครับผมคุณไอโกะนะครับหรือคุณวิช
วิชยดาวิชยพงกุลนะคะจะได้เป็นรองอันดับหนึ่งนางสาวเชียงใหม่
ยดานะฮะ
2556 ปีนี้ไปเลยนะคะ
ความตั้งใจของคุณนั้นมันต้องให้จริงๆครับกับเงินรางวัล 100,000 บาท ที่มาพร้อมกับมงกุฎด้วยสายสะพายด้วย
ใช่ค่ะ และยังไม่พอค่ะเงินรางวัลอีก 200,000 บาทค่ะจากบริษัท We Beyond Development จำกัดค่ะพร้อมดำรงตำแหน่ง Ambassador เลยนะคะ
เป็น brand ambassador เลยทีเดียวนะครับ gift voucher มูลค่า 100,000 บาทจากเชียงใหม่เอลิสคลินิก gift voucher ห้องพักนะครับวิลล่า with private pool ที่ไหนครับ at Pool Villa Resort พัทยาจัดไปเลย 2 วัน 1 คืน
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ gift voucher จากร้านอาหารและโรงแรมในเครือจังก็กรุ๊ปค่ะ
gift voucher จาก Goodwill Village และ Goodwill All Day
บัตรชมภาพยนตร์ Go Card ค่ะจาก Major Cineplex
gift set จาก Nade Collagen มูลค่า 6,000 บาท
และสมาชิก Max Professional Fitness 1 ปีค่ะ
ทุกคนครับ ขอเสียงดัง ๆ ได้ไหมครับ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาให้หมดเลยทุกคนครับ ทุกคนยืนขึ้นมานะครับ ขอทุกคนยืนขึ้นมาร่วม congratulation กันหน่อยแล้ว ขอทุกคนยืนขึ้นมาให้หมดแล้ว และเสียงปรบมือรัวๆมาเลย ยืนขึ้นมาเลย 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 ยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมา ใครที่อยู่ทางบ้านลุกขึ้นมาแล้วกดรัวไล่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 กันเลยนะครับ วันนี้เป็นวินาทีสำคัญของเธอคนนี้
และนี่ก็คือนางสาวเชียงใหม่คนที่ 89 ของเรานะคะ
ถูกต้องเลยทีเดียว ขอส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญสำหรับผมเองและได้มายืนคู่กับน้องกระติบด้วยนะครับ ในการที่ announce the winner ของเราในปีนี้ นี่คือบุคคลสำคัญนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับ ที่จะนะฮะนำพา carry message ดีๆนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยให้กับพี่น้องคนอื่นๆ ที่ยังไม่รู้จักเชียงใหม่ ดีเท่าที่ควร นี่แหละครั้งนี้แหละ จะเป็นการท่องเที่ยวเอ่ยนะจะเป็นนิสัยใจคอของคนเชียงใหม่เอ่ยหรือว่าจะเป็นภาษาเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ
ทุกสิ่งอย่างครับของทุกอณูของความเป็นเชียงใหม่นั้น เธอคนนี้จะเป็นผู้ที่จะนำพาไปให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วย
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกท่านเลย
ยินดีด้วยนะครับ น้องซิเวียนะครับผม โอ้โห สาวสวยคนนี้ ต้องยอมให้เธอเลยทีเดียวนะครับ
เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณและรวมไปถึงขอบคุณนะฮะคนที่อยู่ทางบ้านนะฮะโซเชียลของเราทุกๆคนนะฮะพี่น้องนะฮะคุณผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ทาง PPTV HD 36 ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ หรือจังหวัดใกล้เคียงของเรานะทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ในงานของเราในค่ำคืนนี้ครับ
และนี่ค่ะคือ first walk ของเธอนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ด้วยค่ะ
อยากให้ทุกๆคนนะครับ ใครที่เธอกำลังจะเดินผ่านนั้นปรบมือและส่งเสียงให้เธอด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ เป็นความดีใจมากกว่าด้วยตอนนี้ที่แบบโอ้โหเธอได้จริงๆเมื่อกี้เห็นน้ำตาของเธอคลออยู่ตรงเบ้าตาแล้วแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย นี่แหละคือความพยายาม ความตั้งใจของคุณนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณหมอด้วยนะคะสำหรับปีนี้นะคะสำหรับการประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่แอนดี้ต้องขอขอบคุณค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และที่สำคัญครับบ้านของผมเองครับ บริษัท Independent Communication Network จำกัดครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย ขอบคุณมาก ๆ ที่จัดงานดี ๆ แบบนี้ขึ้นนะครับ หวังว่าคงได้เจอกันครั้งที่ 90 ในปีหน้าจะเป็นยังไง สาวของเราจะสวยยังไงกว่านี้อีก คือผมก็ไม่รู้ generation แต่ละ generation แต่ละปีนั้น มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ ไม่รู้เป็นเพราะอาหาร ไม่รู้เป็นเพราะอากาศ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าสาวไทยตอนนี้สวยไม่ได้แพ้ชาวต่างชาติเลย
ใช่แล้วค่ะ และนี่นะคะก็คืองานประกวดวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ขอบคุณแฟนๆ รวมถึงแฟนๆ หน้าแฟนเพจนะคะ เพจนางสาวเชียงใหม่ รวมถึง PPTV ตอนนี้ที่กำลังจะ
ถูกต้องเลยครับ
on air นะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆค่ะ
ถูกต้อง